ไอซินเจียหลัวอินเหริง พระโอรสในจักรพรรดิคังซี กับพระนางเซี่ยวเฉิงเหรินฮองเฮา หลานสาวของสัวหนี จากสกุลเหอเซอร์ลี่ ฮองเฮาพระองค์แรกในรัชกาลคังซี พระนามเดิมเป่าเฉิง ประสูติในปีคังซีที่ สิบสาม เดือน ห้า ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นพระโอรสองค์ที่เจ็ดของจักรพรรดิคังซี แต่เนื่องจากโอรสองค์ก่อนหน้านั้นสิ้นพระชนม์ไปหลายพระองค์ องค์ชายรองอินเหริง จึงถูกจัดให้เป็นพระโอรสลำดับที่สอง หรือองค์ชายรอง ตามธรรมเนียมหรือกฎมนเทียนบานแห่งราชวงศ์ รัชทายาทที่ได้มาโดยสายโลหิตที่แท้จริง คือโอรสองค์แรกที่ประสูติจากฮองเฮาในรัชกาลนั้นๆ ซึ่งจะเรียกว่าตี้จือ องค์ชายเป่าเฉิง เป็นโอรสที่ประสูติจากฮองเฮาองค์แรก จึงมีศักดิ์เป็นตี้จือ มีสิทธิทุกประการในพระราชสมบัติของบิดา หลังจากองค์ชายแปดเป่าเฉิงประสูติ พระนางเซี่ยวเฉิงเหรินฮองเฮาพระมารดา ก็ประชวรหนักเรื่อยมา ผ่านไปหนึ่งเดือน พระนางเซี่ยวจวงเหวินไทฮองไทเฮา เห็นว่าองค์ชายเป่าเฉิง เหมาะสมที่จะเป็นรัชทายาท จักรพรรดิคังซีก็ทรงเห็นด้วย ในปีคังซีที่ สิบสาม เดือน หก ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ จึงมีประกาศแต่งตั้งองค์ชายเป่าเฉิง ขึ้นเป็นรัชทายาท ณ พระที่นั่งไท่เหอเตี้ยน ในเดือนเดียวกันกับการแต่งตั้งรัชทายาท ห่างกันเพียงหนึ่งวันหลังจากแต่งตั้ง พระนางเซี่ยวเฉิงเหรินฮองเฮาก็เสด็จสวรรคต พิธีแต่งตั้งรัชทายาทถูกจัดขึ้นในปีคังซีที่ สิบสี่ วันที่ สิบสาม เดือน สิบสอง ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า จากนั้นจึงเป็นงานเฉลิมฉลองการแต่งตั้งรัชทายาทที่ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ สิ้นสุดพระราชพิธีในปีคังซีที่ สิบห้า เดือนหนึ่ง ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก ใช้เวลาในการเตรียมงานกว่าหนึ่งปี องค์ชายเป่าเฉิง เป็นพระโอรสที่จักรพรรดิคังซีทรงโปรดปราน เพราะเห็นว่าองค์ชายเป่าเฉิง สูญเสียพระมารดาไปตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ จึงรักและตามใจพระโอรสองค์นี้เป็นอย่างมาก ในปีคังซีที่ สิบหก ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จักรพรรดิคังซี เปลี่ยนพระนามรัชทายาทจากเป่าเฉิง เป็นอินเหริง และเปลี่ยนพระนามองค์ชายใหญ่เป่าชิง ที่ประสูติจากพระนางฮุ่ยเฟยจากสกุลนาล่า จากเป่าชิงเป็นอินถี จักรพรรดิคังซีนั้นให้ความสำคัญกับการศึกษา และมีความคาดหวังสูงในตัวองค์รัชทายาท จึงหาผู้ที่มีทักษะความสามารถด้านต่างๆ เข้ามาเป็นอาจารย์เพื่อถ่ายทอดวิชาความรู้ ให้แก่องค์รัชทายาท องค์รัชทายาทมีความเฉลียวฉลาด และกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ มีความรู้ความสามารถที่โดดเด่นจนเป็นที่ยอมรับ พระองค์สามารถแยกความแตกต่างระหว่างภาษาแมนจู มองโก และฮั่น ได้ก่อนพระชนษาเจ็ดปี เชี่ยวชาญในการล่าสัตว์ ขี่ม้า และยิงธนู ความเฉลียวฉลาดของรัชทายาท นำมาซึ่งความภาคภูมิใจให้กับจักรพรรดิคังซี ในปีคังซีที่ ยี่สิบเอ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง จักรพรรดิคังซี เรียกรัชทายาทอินเหริง เข้ารับฟังข้อราชการในท้องพระโรง และให้เป็นผู้แทนพระองค์เสด็จในงานต่างๆ ตลอดจนเสด็จร่วมกับเหล่าขุนนาง เพื่อทอดพระเนตรความเป็นอยู่และความทุกข์ยากของราษฎร รวมถึงปัญหาสงครามตามแนวชายแดน รัชทายาทอินเหริง ต้องใช้ชีวิตในวัยเด็ก เพื่อให้เป็นไปตามความคาดหวังของจักรพรรดิคังซี แต่การที่จักรพรรดิคังซี สนับสนุนและส่งเสริมให้รัชทายาทได้ศึกษาเรียนรู้บทบาทหน้าที่ทางการเมืองตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ทำให้รัชทายาทอินเหริง เชี่ยวชาญทางด้านการปกครองตั้งแต่ก่อนพระชนษา สิบสี่ ปี ถือว่าช่วยแบ่งเบาพระราชภาระให้กับจักรพรรดิคังซีได้ในระดับหนึ่ง พระนางเซี่ยวจวงเหวินไทฮองไทเฮา ทรงปลาบปลื้มในความเฉลียวฉลาดของรัชทายาทอินเหริง ไม่แพ้จักรพรรดิคังซี หลายครั้งพระนางให้รัชทายาทอินเหริง ตามเสด็จออกนอกวังไปยังสถานที่ต่างๆ องค์ชายใหญ่อินถี และรัชทายาทอินเหริง นั้นไม่ค่อยลงรอยกันตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ เพื่อหวังจะให้พี่น้องรักใคร่กลมเกลียวกัน จักรพรรดิคังซี จึงส่งองค์ชายใหญ่อินถี และองค์ชายสามอินจือ เสด็จตามไปด้วยทุกครั้ง ตามธรรมเนียมราชวงศ์ชิง เมื่อโอรสพระราชนสาครบ สิบห้า ปี จะต้องย้ายออกจากพระราชวังไปประทับณพระตำหนักใหม่ ที่จักรพรรดิสร้างไว้ให้นอกวัง แต่รัชทายาทอินเหริง เป็นพระโอรสองค์แรก ที่ประทับอยู่ในเมืองหลวง เนื่องจากจักรพรรดิคังซี มีพระประสงค์จะให้รัชทายาทอยู่ใกล้ชิดพระองค์ให้มากที่สุด และจะได้ให้พระโอรสองค์อื่นๆ มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับองค์รัชทายาทจึงให้องค์รัชทายาทประทับอยู่ในตำหนักของพระที่นั่งเสียนฟางเตี้ยน ซึ่งเป็นสถานที่ที่ใช้ในการศึกษาหาความรู้ และเป็นพระตำหนักที่ประทับของโอรสในราชวงศ์ชิง ที่ยังไม่ออกเรือน ในปีคังซีที่ ยี่สิบห้า ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก เมื่อเหล่าองค์ชายเติบโตขึ้น แต่ละคนก็เริ่มสร้างสมัครพรรคพวกของตนเอง องค์ชายสี่อินเจินพระชนษาแปดปีได้เข้าร่วมชั้นเรียนเดียวกับรัชทายาทอินเหริงพระเชษฐา รัชทายาทอินเหริงจึงดึงเอาองค์ชายสี่อินเจินมาเป็นพวก องค์รัชทายาทนั้นถือว่าตนเองเป็นโอรสของฮองเฮาจึงไม่ให้ความเคารพพี่น้องทำให้ไม่ค่อยมีเพื่อนเพื่อเป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องจักรพรรดิคังซีจึงให้องค์รัชทายาทเป็นผู้นำเสด็จประพาสนอกวังในเวลานั้นองค์ชายแปดอินซื่อพระชนษาแปดปีก็ร่วมเสด็จด้วย ปีคังซีที่ยี่สิบแปดตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้ารัชทายาทอินเหริงอภิเษกสมรสกับพระชายาเอกจากสกุลกัวเออเจียเชื้อสายแมนจูมองโกและฮั่นบิดาเป็นแม่ทัพในกองธงและนอกกองธงมารดาเป็นองค์หญิงเชื้อสายแมนจูมองโก มีพระชนษาน้อยกว่ารัชทายาทหกปีขณะเสกสมรสองค์รัชทายาทอินเหริงพระชนษาสิบห้าปี ในปีคังซีที่ยี่สิบเก้าตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเกิดศึกเกอเออตานซึ่งเป็นสงครามที่ยืดเยื้อยาวนานองค์ชายใหญ่อินถีพระชนษาสิบแปดปีได้เป็นผู้ช่วยแม่ทัพใหญ่ นำทัพออกรบป้องกันชายแดนในขณะที่รัชทายาทพระชนษาสิบหกปีประทับอยู่เมืองหลวงทำให้มีคำล่ำลือไปถึงราชสำนัก ว่าองค์ชายใหญ่อินถีมีความเชี่ยวชาญในการรบเป็นที่ชื่นชอบของชาวมองโก มากกว่าองค์รัชทายาท เรื่องดังกล่าวได้สร้างความไม่พอใจให้กับองค์รัชทายาทเพราะความสามารถทางการทหารสู้องค์ชายใหญ่อินถีไม่ได้ รอยร้าวในพระทัยของจักรพรรดิคังซีเริ่มก่อตัวขึ้นเมื่อครั้งที่พระองค์ประชวรด้วยไข้ป่าขณะเสด็จไปบัญชาการรบ จึงเรียกหาพระโอรสองค์โปรดคือรัชทายาทอินเหริงและองค์ชายสามอินจือองค์ชายสามอินจือซึ่งเป็นคนอ่อนไหวง่ายเมื่อเห็นพระบิดาประชวรหนักก็ร้องไห้คร่ำครวญแต่รัชทายาทอินเหริงกลับมีสีหน้าเรียบเฉยทำให้จักรพรรดิคังซีเสียพระทัยมากที่รัชทายาทไม่ได้มีความรู้สึกใดๆจึงรับสั่งให้องค์ชายทั้งสองกลับสู่พระราชวัง ในปีคังซีที่สามสิบเอ็ดตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสองเป็นช่วงที่รัชทายาทอินเหริงเริ่มสร้างขั้วอำนาจในราชสำนัก ทรงเข้าแทรกแซงการบริหารจัดการของฝ่ายกองธงเหลืองซึ่งเป็นกองธงส่วนพระองค์ของจักรพรรดิ ใช้อำนาจหน้าที่ในทางมิชอบจนถูกร้องเรียนหลายครั้งพี่น้องคนอื่นๆต่างก็ถูกรัชทายาทวางอำนาจใส่ มีเพียงองค์ชายสี่อินเจินที่ยังทำงานอยู่เคียงข้างรัชทายาท แม้จะมีข้อกล่าวหาของการทุจริตจนทำให้จักรพรรดิคังซีไม่พอพระทัยแต่พระองค์กลับไม่ทรงตำหนิองค์รัชทายาทอินเหริงยังคงเป็นที่โปรดปรานของจักรพรรดิคังซี ในปีคังซีที่ สี่สิบเจ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด จักรพรรดิคังซีทรงเสด็จประพาสพระราชวังคาราเหอตุน โดยมีองค์ชายใหญ่อินถี องค์ชายรองอินเหริง องค์ชายสิบสามอินเสียง องค์ชายสิบสี่อินเจิ้ง องค์ชายสิบห้าอินอู องค์ชายสิบหกอินหลู่ องค์ชายสิบเจ็ดอินหลี่ และองค์ชายสิบแปดอินเซี่ย ส่วนพระโอรสองค์อื่นๆ อยู่รักษาการที่เมืองหลวง ในเวลานั้นเผ่ามองโก ได้ถวายม้าต้นชั้นดี เป็นม้าบรรณาการแด่จักรพรรดิคังซี พระองค์รับสั่งให้ดูแลเป็นพิเศษ แต่องค์ชายสิบแปดอินเซียเกิดประชวรหนัก ขณะนั้นองค์ชายสิบแปดพระชนสาเพียงเจ็ดปี จักรพรรดิคังซีจึงรับสั่งให้ทุกฝ่ายเตรียมตัวเดินทางกลับเมืองหลวง ระหว่างเดินทางกลับ องค์รัชทายาทอินเหริง กลับเสพสุรามั่วนาลี และนำม้าต้นบรรณาการออกไปขี่เล่น ทำให้จักรพรรดิคังซีทรงพิโรธ ทางฝ่ายมองโกก็ไม่พอใจ รัชทายาทอินเหริงถูกตำหนิอย่างหนัก ในเวลานั้นองค์ชายสิบแปดอินเซียสิ้นพระชนม์แล้ว จักรพรรดิคังซีมีพระบรมราชโองการปลดรัชทายาท โดยให้เหตุผลว่ารัชทายาทอินเหริงไม่ประพฤติตามหลักจริยธรรม ฝ่าฝืนดำรัสของจักรพรรดิคังซี ขณะถูกปลด องค์รัชทายาทพระชนษา สามสิบสี่ ปี หลังรัชทายาทถูกปลด องค์ชายแปดอินถี ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นรัชทายาทแทน โดยมีขุนนางแมนจู และเหล่าเชื้อพระวงศ์มองโกเข้าชื่อสนับสนุน แต่ถูกคัดค้านจากองค์ชายสามอินจือ องค์ชายสี่อินเจิน และองค์ชายห้าอินฉี โดยเห็นว่ายังไม่มีใครเหมาะสมเท่ารัชทายาทอินเหริง จักรพรรดิคังซี จึงแต่งตั้งองค์ชายใหญ่อินถี ให้ปฏิบัติหน้าที่แทนรัชทายาท โดยมีองค์ชายสี่อินเจิน คอยให้การช่วยเหลือ